ข่าวดีวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ แจกเพิ่มอีกหนึ่งโครงการ คลังจ่อเคาะเงินเยียวยาเพิ่มอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวนะคะว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค ก็อยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น โดยได้เตรียมหารือกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสรุปในรายละเอียดก่อนเสนอให้ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ หรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน เพื่อพิจารณาในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งแนวทางเบื้องต้นนะคะของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวนะคะ ก็จะเน้นให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ หรือกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ ที่มีความชัดเจน และถูกฝาถูกตัวมากขึ้น เพื่อให้ผลที่ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาก็จะต้องชัดเจน ถูกฝาถูกตัวมากขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งก็เคยทำมาแล้วในเรื่องของบุคคลธรรมดา คลังก็จะพยายามออกแบบให้หลายๆมาตรการให้ถูกฝาถูกตัว เพราะเป้าหมายหลักก็คือต้องการดูแลเศรษฐกิจในหลายๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษี งบประมาณ รายจ่าย สินเชื่อ โดยที่ผ่านมาแนวโน้มทางเศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือว่ากลุ่มต่างๆ ที่จะทำหลังจากนี้ก็ต้องเริ่มทำให้ถูกฝาถูกตัว โดยมีการเชิญหน่วยงานต่างๆมาหารือ เพื่อให้สสคนำแนวทางทั้งหมดไปวางแผนให้ชัดเจน เพื่อดำเนินการในระยะต่อไป ไม่เพียงระยะสั้นแต่ยังมองระยะกลางและระยะยาวด้วยว่า ควรจะมีมาตรการอะไรบ้าง ซึ่งการประชุมกันในวันนี้ เพื่อนำข้อเสนอแนะจากทุกหน่วยงาน มาพิจารณาการทำมาตรการของกระทรวงการคลัง ที่ออกมาจะต้องเดินหน้าได้จริง ไม่ฝัน ทำแล้วต้องเห็นผลอย่างแท้จริง นายกฤษดากล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ